เสริมทัพเนี่ยก็คือจะต้องเป็นเรื่องนโยบายหลักสำคัญเลย
ครับ
นะครั้งนี้ก็คือดิจิตอลวอลเล็ตเพราะไงต้องขับเคลื่อนให้ได้เนื่องจากว่าเป็นนโยบายที่ก็ถูกสังคมตั้งคำถาม
อืม อืม อืม
นะกับรัฐบาลเนี่ยเยอะนะครับเพราะนั้นแน่นอนวันนี้ยังไงก็ต้องขับเคลื่อนออกมาให้มันเกิดดอกเกิดผลนะเรื่องจริงเนี่ยเราเคยมาคุยในรายการก่อนหน้านี้
ครับ อืม ครับ
นะที่ผมเคยเสนอว่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยทำไมต้องเอาห้าแสนล้านไปทีเดียวล่ะ
อา ครับ
นะเราแบ่งไม่ได้เหรอ
อืม
นะเป็นเฟสเฟสแล้วก็ใช้เงินงบประมาณเนี่ยโดยไม่ต้องไปกู้เงิน
อืม อา วันนั้นจำได้แล้วครับอาจารย์ครับ วันนี้เป็นยังไงอา <laughs> วันนี้ก็แบ่ง
เขาฟังเราหรือเปล่า <laughs> ก็ออกมาอย่างที่
คือแบ่งแบ่งเป็นก้อนแบ่งเป็นก้อน
แบบที่เราคุยกันนะแบ่งเป็นก้อนแล้วใช้งบประมาณ
ครับ
ประจำปีเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยแบ่งขับเคลื่อน
อืม อ่าไปไปที่ หกเจ็ด หกแปด แล้วก็ ธกสนะอาจารย์
ใช่ใช่ก็เนี่ยก็มันก็ไม่ต้องกู้เงินไง
อืม ครับ
เห็นไหมก็เป็นอย่างที่เราคุยกันเลย
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยในเมื่อยังไงก็ตามดิจิตอลวอลเล็ตก็ออกมาค่อนข้างแน่นอนแล้วนะผมคิดว่ามีโอกาสสูงก็ต้องเสริมทัพ
อืม อืม
ผู้คนที่จะเข้าไปขับเคลื่อนนโยบายนี้
ครับ
ในอย่างที่บอกว่าเมื่อขับเคลื่อนเนี่ยมันต้องคลุกเลยนะงานนี้เพราะทุกอย่างเนี่ยคือการนับหนึ่งใหม่หมด
อืมอืม อืม
นะมันไม่เหมือนกับหลายนโยบาย
ครับ
นะอย่างเช่นกรณีสามสิบบาท plus
อืม
อันนี้ก็คือการเอาสามสิบบาทในอดีตมาต่อยอด
อา ครับ
นะมันก็มีฐานอยู่แล้วล่ะ
อืม
นะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็เป็นเรื่องใหม่เหมือนดิจิตอลวอลเล็ตต้องคลุกเหมือนกัน
ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ตก็เป็นเรื่องใหม่ต้องลงไปคลุกเพราะนั้นเนี่ยรัฐมนตรีว่าการต้องมีเวลาเต็มที่
อืม ครับ
เดิมเนี่ยท่านนายกควบว่าการ
อืม
ก็ท่านก็ต้องมีบทบาทภารกิจในฐานะนายกอ่ะ
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องเสริมรัฐมนตรีว่าการคลังเข้ามาที่เป็นบุคคลที่รับตำแหน่งเดียวเลยไม่ควบตรงไหนเลย
อืม ครับ ก็คือดูในรายละเอียดไปเลย
ดูในรายละเอียดไปเลย
คลุกวงในกันไปเลย
คลุกวงในกันไปเลย
ครับ มารุมกันทำเนี่ยใช่ไหมอาจารย์ครับ
นะ ใช่แน่นอนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ยังต้องอาจจะเป็นไปได้ที่จะเสริมรัฐมนตรีช่วยคลังเข้ามาคนหนึ่ง
ครับ
นะก็คือคุณเผ่าภูมิมีความเป็นไปได้
อืม เพราะว่าในวงแถลง
ครับ
ในการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
อ่า ก็เป็นคุณเผ่าภูมิ
อ่าคุณเผ่าภูมิ
อ่าก็มือมือทำในภาคปฏิบัติในเรื่องนี้
ครับ ครับ อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ที่อาจจะเสริมเข้ามาแต่ถ้าเสริมเข้ามานั่นหมายว่าคุณเฉลิมชัย
อืม
อาจจะต้องถูกปรับออก และคุณเฉลิมชัยนั้นอยู่ในโควต้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
อืม อ๋อ ครับครับๆอ๋อ
อดีตปลัดกระทรวงการคลัง
ครับ
นะซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังอยู่ตอนนี้นะครับคราวนี้จะต้องไปจูนยังไงล่ะ
อืม อืม ครับ
กับรวมไทยสร้างชาติเห็นไหมนี่บอกไงรัฐบาลผสมเนี่ย
อืม ครับ
มันต้องคุยกันนะมันไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยจะไปตัดสินใจอะไรลำพังเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ
อืม ครับครับก็
ครับ
ก็อาจจะเป็นเพื่อไทยทั้งหมด ถูกไหมอาจารย์
อ่า หรือยังไงหรือไปสลับกระทรวงหรืออะไรยังไงไปแลกโควต้าอะไรยังไง
ครับ ครับ
กับทางรวมไทยสร้างชาติ
อา
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตถามแบบนี้อาจารย์คือเป็นนโยบายเรือธงต้องใช้คำนี้นะครับเป็นนโยบายเรือธง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็คุณเศรษฐาเนี่ยก็หวังกับนโยบายนี้อย่างมาก
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนที่แถลง สิบ เมษาที่ผ่านมา
ครับ
อ่า นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าเอ้ย
อ่า
โอ้โห ถ้าให้พูดว่าเสียดายอะไรอย่างหนึ่ง นายกนายกพูดถึงว่า
ครับ
เออ มันช้าเกินไป
ครับ
ก็ถ้าปรับแล้วมันจะปังไหมอาจารย์ หรือว่ามันจะอยู่ในความรู้สึกของประชาชนได้ไหมอ่ะ
คือ ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยผมคิดว่าไม่ง่ายนักที่จะทำให้เห็นผลทันที
ครับ
นะเพราะว่ามันยังต้องมีกลไกในภาคปฏิบัติหลายหลายอย่างนะครับเช่นการออกแบบแอปพลิเคชัน
อืม ครับ
นะวันนี้จะใช้แอปใหม่ไหมหรือว่าจะไปใช้แอปทางรัฐ
ครับ
นะซึ่ง ก็มีหน่วยงานนะที่เขาพัฒนาอยู่แล้วคือสำนักงานพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะเขาก็ทำอยู่แล้วนะหรือ
ครับอาจารย์
ดี จีเอ
อืม
เนี่ยนะจะไปใช้แอปนั้นไหมหรือยังไงทางเลือกจะเป็นยังไงนะในขั้นตอนของภาคปฏิบัตินะแล้วก็การกำหนดคุณสมบัติ
ครับ อืม ครับ
นะวันนี้อาจจะมีการแถลงมาแล้วล่ะว่าคุณสมบัติของคนที่จะได้ดิจิทัลวอลเล็ตมียังไงบ้าง
อืม ครับ
แต่ ร้านค้าที่จะรับ
อืม
มีใครบ้างและทำยังไงให้เส้นทางเงินเหล่านี้มันลงสู่ชุมชน
ครับ
หรือประชาชนจริงๆนะตามปรัชญาของนโยบายนี้นะเพราะปรัชญานโยบายนี้คือเบื้องต้นบอกต้องการเอาเงินเนี่ยลงไปสู่ชุมชน
อืม อืม ครับ
จึงได้กำหนดว่าจะใช้ได้เพียงรัศมีสี่กิโลเมตรไง
อืม ครับ
นะตามภูมิลำเนาแต่ถ้าวันนี้มันไม่ลงสู่ชุมชน
อืม
มันจะตรงตามปรัชญานโยบายไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนที่สำคัญที่ต้องไปกำหนดว่าเส้นทางเงินมันจะไหลไปยังไงนะแล้วถ้าไหลไปอย่างสมมติว่าสี่กิโลเมตรยังมีอุปสรรคไหมนะเพราะก็มีหลายคนบอกเอ๊ะถ้าตามในพื้นที่ชนบทเนี่ยสี่กิโลเมตรเขาไม่สามารถจะไปซื้อหาอะไรได้นะ
อา ๆ ครับ
นะมันมันแคบมากสี่กิโลเมตรไม่เหมือนอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นภาคปฏิบัติที่ต้องไปดูรายละเอียดอีก
ครับ อืม ครับ
อย่างที่บอกนโยบายนี้รายละเอียดมันมันเยอะนะเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในช่วงต้นๆอาจจะเป็นกรอบแนวคิดแล้วก็ขยายผลออกไปสู่เรื่องรายละเอียดนะแล้วก็เป็นไปได้ครับที่เราอาจจะได้เห็นภาพเห็นผลจริงๆเนี่ยคือไตรมาสสุดท้าย
อืม อืม
ของปีนี้
ก็ช่วง
นะก็ต้องอีกประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะนะครับก็คือต้องประมาณตุลา
ครับ อา
พฤศจิกาธันวา
ครับ
นะซึ่งมันคือปีงบประมาณสองห้าหกแปด
อืม
นะก็พอดีกับเงินที่จะเอามาใช้
อ๋อ ครับ
นะครับ
มันจะปังไหมอาจารย์ ถ้าในมุมมองอาจารย์ว่าบางคน
ครับ
บางคนบอกว่า โอ้โฮอ่า
อืม
ณ ตอนนี้บางคนนะครับคุณผู้ชมบอกว่า โอ้โฮ ก็ได้ก็ดี แต่ก็ไม่ได้อยากรอแล้ว
อ่า ครับ
อ่า เพราะว่าความหวังก็ร่อยหรอลงไปทีละนิด
ครับ
พอมันผ่านมาระยะเวลาอาจารย์มองว่าการปรับครั้งนี้นะครับ
อ่า ครับ
ก็ดูรายชื่อนะอาจารย์ คือเสริมทัพแบบที่อาจารย์บอกเลยมันจะไปอยู่ในใจประชาชนได้ไหมครับ?
อ่า ครับ อ่าของคนได้ไหม
อา
ปังไม่ปังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อออกไปแล้ว
ครับ
ประชาชนสัมผัสได้ไหม
อืม
และประชาชนได้อะไรหรือเปล่า
อืม
ถ้าประชาชนสัมผัสไม่ได้
อืม
นะเช่นสุดท้ายไปถึงเงื่อนไขเยอะแยะ
ครับ
การใช้มีข้อจำกัด
อา
ร้านนี้ได้ร้านนี้ไม่ได้อะไรต่างๆมันไม่อยู่ในวิถีชีวิตนะ
ครับ อืม
มันต้องมีข้อจำกัดให้น้อยที่สุด
ครับ
นะและเส้นทางเงินทั้งหมดเนี้ย
อืม
มันต้องหมุนวนแล้วลงไปสู่ประชาชน
อืม
เพราะสุดท้ายถ้ามันไม่หมุนวนลงสู่ประชาชนแต่วนกลับมาสู่กลุ่มทุน
อา
ประชาชนไม่ได้อะไรนะ
ครับ
เศรษฐกิจมันไม่ได้ขับเคลื่อนนะ
อืม
นะปรัชญาของนโยบายนี้คือการไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชุมชนท้องถิ่น
อืม ครับ
นะเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นที่เข้มแข็ง
อืม
นะเกิดเรื่องของการไปเสริมกับสิ่งที่เดิมเคยทำมาเช่น โอท็อป
อืม
นะสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับ
นะที่จะทำให้เกิดผู้ประกอบการรายย่อย
อืม
เอส เอ็ม อี ที่เข้มแข็ง
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
นะมันต้องสอดรับกันทั้งหมดแล้วอย่างเงี้ยปัง
อืม
ครับ
วันนั้นถึง วันนั้นประชาชนถึงจะรู้สึกว่าเป็นยังไง ถึง ถึงจะตอบได้
ใช่
อุ๊ย
ต้องให้เขาสัมผัสได้
ผ ผมว่าวันนั้นเราถึงจะรู้ ใช่ไหมว่า
ใช่ใช่
เฮ้ยโอ้โฮ ความรู้สึกนี้มันใช่แล้ว
ครับ
มัน มันมาแล้วแต่ถ้าความรู้สึกวันนั้น
ถูกต้อง
โอ้โฮ มันห่อเหี่ยว มันใช้ยาก มัน ก็ก็ไม่ปังอ๋อก็ตัด
มันไม่เป็นประโยชน์ใช่ แล้วการที่จะไปเกิดความรู้สึกอย่างนี้
ครับ
การออกแบบสำคัญที่สุดครับ
อืม
ออกแบบถึงเรื่องของเส้นทาง
ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ตจะไปจบที่ไหนจะไปยังไง
อืม
ใครได้รับผลบ้างใครที่จะเสียบ้างอะไรบ้างมันก็ต้องมีหมดเขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้เสีย
ครับ
นะในทางนโยบายมันก็ต้องมีการจำลองเส้นทางนโยบายอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันจะไปตรงไหนอะไรยังไงแล้วมันก็จะนำมาสู่การออกแบบ
ครับ อืม
นะว่าเงื่อนไขคนที่จะได้รับเป็นยังไงเงื่อนไขการใช้เป็นยังไง
ครับ
นะช่องทางการใช้เป็นยังไงเครื่องไม้เครื่องมือที่มาเสริมเป็นยังไงนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะเห็นวงจรนโยบายเหล่านี้ทั้งหมด
ครับ
นะการดีไซน์คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
โอ้ ก็
ในจุดตั้งต้น
ถือว่าเป็นเรือธง
ใช่
ต้องต้องรอติดตามนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเสริมทัพเยอะนะดู
สำคัญที่สุด ครับ เสริมทัพเยอะแล้วโฟกัสไปที่กระทรวงการคลังไง
ดูดูดูกระทรวงการคลัง อ่าใช่ใช่คือดึงนายกออกมาเพื่อให้เพื่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังอ่า
นะครับ ครับ หาคนที่คลุกเต็มที่ได้อ่า
มีเวลา พอท่านนายกเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหเข้ากระทรวงการคลังน้อยมาก
ครับ ใช่
อ่าก็
แต่อย่างที่บอกก็ต้องไปเคลียร์นะเพราะคุณกฤษดาเนี่ย
อาจจะ อ่า ครับ
มาจากรวมไทยสร้างชาตินะเอารัฐมนตรีช่วยเข้าไป
อ่าอ่า ครับ
เพิ่มก็หมายว่าก็ต้องถอดของเดิมออกนะ
อืม อืม
เพราะไม่งั้นรัฐมนตรีช่วยคลังโอ้โหสามสี่คนก็จะเยอะเกินไป
เยอะไปหมด แต่ผมว่าคุณกฤษณาถ้าดูตามโพลนี้ก่อนนะอาจารย์คุณกฤษณาก็อาจจะออกหรือเปล่าเพราะเงียบเงียบ
ครับ ก็เงียบๆแต่นั่นคือโควต้ารวมไทยสร้างชาติต้องไปเคลียร์ด้วยนะครับ
เงียบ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  ครับ อืม ดูโควต้าอื่นกันหน่อยทีมงานเราอาจจะไม่ได้ทำขึ้นมานะครับอาจารย์ก็ก็เป็นในส่วนของพรรคร่วม
อ่า ครับ ครับ
รัฐบาลแล้วกัน
อืม
อาจารย์พูดชื่อของพลังประชารัฐและคุณไผ่ลิกเอาไว้
ใช่ใช่
อาจารย์วิเคราะห์ว่ายังไงเพราะตำแหน่งว่างนี่ทีแรกใช่ไหมฮะ
ก็ ก็มีโอกาสที่พลังประชารัฐเขาจะผลักดันนะครับอย่างเต็มที่
ครับ อืม ครับ
นะเพราะว่าเป็นตำแหน่งว่างและเป็นโควต้าของพรรคด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยก็คือในเรื่องคุณสมบัติ
ครับ อืม ครับ
นะจะเคลียร์ลงตัวไหมจะผ่านได้ไหมอะไรยังไง
อืม ครับ
นะเพราะว่าการที่จะเสนอชื่อรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้อยู่เสนอนะเขาต้องมีการไปตรวจคุณสมบัติ
อืม ครับ
นะครับโดยสำนักเลขา
อืม
รัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นคนที่ตรวจคุณสมบัติไปตรวจประวัติหน่วยงานต่างๆหมดเลยนะ
ครับ อืม
ครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องดูด้วยว่าในแง่ข้อกฎหมายไงกฤษฎีกาที่เคยวินิจฉัยมาแล้วนะครับในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล
อืม ครับ
ยังไงจะว่าตามคำวินิจฉัยกฤษฎีกาไหมเพราะเรื่องนี้เคยมีการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
อา ครับ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็บอกมาแล้วไงฮะว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปตัดสินใจเอาเองเป็นอำนาจของนายก
อืม อืมโยนไปนู่น
ในการ <laughs> ในการเสนอชื่อรัฐมนตรี
ครับ ครับ
นะก็มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วด้วย
ครับอา
นะเมื่อสามเมษายนมั้งฮะใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็หมายว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องไปพิจารณาละ
อา อืม
นะว่าในแง่ของฝ่ายบริหารจะตัดสินใจยังไง
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็อยู่ในส่วนของโควต้าของพลังประชารัฐ
ใช่
มีอีกชื่อหนึ่งฮะอาจารย์ก็ที่อ่าเราอาจจะไม่เอาขึ้นเพราะเพราะว่ามันยังไม่เขาเรียกว่าไม่แน่นอนนะอาจารย์นะเอาจริงๆคือต้องรอ
ครับ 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 อ่า
โปรดเกล้าใช่ไหมฮะแต่ในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ยคือมีคุณไผ่ลิกนะครับ
ครับ อืม
ก็สนิทซีกับผู้กองธรรมนัส
ครับ
เขาก็มีข่าวมาอีกอาจารย์ในพลังประชารัฐว่าคุณอรรถกร
อ่า ครับ
สิริรัตยากร
อ่าสสแปดริ้ว
อ่าอ่าสสแปดริ้วคุณเบนซ์ก็อยู่อีกอีกขั้วนึง
ครับ อ่า ครับ
อ่าก็ก็เป็นแคนดิเดตเหมือนกัน
อ่า
ก็มันมีการเมืองอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะอาจารย์
แน่นอนในแต่ละพรรคเขาก็มีการเมืองของเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะคือในภาวะรัฐบาลผสมเนี่ยมันมีการต่อรองในสองระดับ
อืม อืม
หนึ่งคือการต่อรองภายนอก
ครับ
ก็คือระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆเนี่ยใครจะได้โควต้าอะไรเงี้ยสลับเก้าอี้ไหมโอเคไหมอะไรไหมอันนี้เขาเรียกว่าการต่อรองภายนอก
อืม ครับ อืม
การต่อรองภายในก็คือภายในแต่ละพรรค
อืม
ซึ่งในแต่ละพรรคเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่ากลุ่มย่อยทางการเมือง
อ๋อครับ
นะหรือเราเรียกภาษาสื่อกันว่ามุ้งทางการเมืองอ่ะ
อามุ้ง ใช่ไหมอาจารย์
political faction
ครับ
นะซึ่งกลุ่มย่อยทางการเมืองเหล่านี้ก็จะมีบทบาทหรืออิทธิพลต่างๆนะบางคนก็เรียกว่าบ้านใหญ่บ้างอะไรบ้างแต่บางครั้งมันไม่ใช่บ้านใหญ่ทั้งหมดหรอกนะครับคำว่ากลุ่มย่อยทางการเมืองเนี่ย
อา ครับ
นะอาจจะบางสายมาจากบ้านใหญ่มาจากพื้นที่บางสายไม่ใช่เขามาจับกลุ่มมันในสภาก็มีมันไม่ได้บอกว่าเป็นบ้านใหญ่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมใช้คำว่าเป็นกลุ่มย่อยหรือมุ้งทางการเมือง
อืม ครับ อืม ครับ อืม
นะซึ่งแต่ละมุ้งเขาก็สนับสนุนคนแต่ละกลุ่มแต่ละคนต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่าการต่อรองภายในแต่ละพรรคตรงนี้
ครับ อืม
จะสามารถมี power หรือมีพลังในการขับเคลื่อนของแต่ละมุ้งกันยังไง
ครับ
นะในแต่ละพรรคที่ออกมาด้วยนะแต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นภาวะรัฐบาลผสมเขาไม่ยุ่งกัน
ครับ อืม อืม
เขาไม่ยุ่งกันเช่นในส่วนเพื่อไทยเขาก็ว่าในส่วนพรรคเขาพลังประชารัฐคุณไปเคลียร์ส่งชื่อมาแล้วกัน
ครับ อืม อืม
รวมไทยสร้างชาติเอาว่าไงจะปรับไหมภูมิใจไทยปรับไม่ปรับส่งชื่อมาเขาจะไม่ยุ่งกัน
อ๋อ ครับ ถ้ายุ่งกันจะวุ่นวาย
ยุ่งกันวุ่นวาย
<chuckles>
ยุ่งกันวุ่นวาย
ครับ
และตรงนี้คือเหตุผลว่าทำไมไม่มีประชาธิปัตย์
อา ผมกำลังถามประชาธิปัตย์ไปไหนครับเนี่ย
นะจริง ผมเคยวิเคราะห์มานานแล้วว่าไม่ง่ายหรอกครับการที่จะเอาเอาประชาธิปัตย์เข้ามาเพราะว่าประชาธิปัตย์ยังมีปัญหาภายในพรรคอยู่
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นปัญหาในบ้านตัวเองเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันจะลามมาบ้านอื่นนะ
ครับ
เพราะนั้นปัญหาในบ้านอื่นคุณไปเคลียร์เรื่องในบ้านให้จบก่อนไหม
อืม อืม
แล้วค่อยเข้ามานะร่วมกับเพื่อนบ้านคนอื่นๆอันมันก็มีคนอยากร่วมแต่เขามีความเห็นต่างกันอยู่ไงเขามีความเห็นต่างกันอยู่นะสายหนึ่งอาจจะอยากร่วมเนี่ยอาจจะเป็นเสียงจำนวนข้างมากในสสปัจจุบัน
แต่มีคนอยากร่วมจริง ๆ แหละในในประชาธิปัตย์อาจารย์ <chuckles> ครับ อืม ครับ
แต่เสียงจำนวนหนึ่งที่เขาบอกเขาก็ไม่เอาแต่ว่าหลายท่านก็เป็นผู้อาวุโสในพรรค
ครับ อืม
นะเพราะนั้นต้องไปเคลียร์เรื่องในบ้านก่อน
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องในบ้านยังไม่เรียบร้อย
อืม
แล้วการเอาประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ยมันลุกลามมาสู่
อาครับ
เพื่อนบ้านนะปัญหาจากในพรรคมันลุกลามมาสู่พรรคอื่นได้นะ
อืมอืม
เพราะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามสามร้อยเสียงวันนี้เนี่ยโอกาสที่ประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมผมว่ายังไม่ง่าย
อืม ยังไม่ใช่รอบนี้
ยังไม่ใช่แต่หลายคนบอกเอ๊ะอาจจะเป็นซุปเปอร์อัมโนโมเดลไหม
ครับ อืม
คือดึงประชาธิปัตย์มาร่วมแล้วโดดเดี่ยวก้าวไกลเลย
อา ครับ
ผนวกกับช่วงเวลาที่ก้าวไกลกำลังยากลำบากจากการถูกยุบพรรค
ครับ
นะฮะเพื่อทำให้ก้าวไกลนั้นแตกอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
อืม
นะผมว่าวันนี้สามร้อยสี่เสียงเขายังไปได้
ครับ
ยังไม่จำเป็นที่ต้องเอาประชาธิปัตย์เข้ามา
ครับ
ครับ
ภาพรวมอาจารย์ สมมุติว่าปรับมาเป็นแบบที่โผของมติชนบอก
ครับ อ่า
ของสื่อหลากหลายสำนักบอก
ครับ
ถ้าปรับมาแล้วบางคนว่าโอเค แบบที่ท่านอาจารย์บอกว่า หนึ่ง ปรับเพื่อทำงาน เสริมทัพอะไรก็ว่าไป
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งมีคนตั้งสมมติฐานเหมือนกันว่าอุ้ยปรับเพื่อสู้
อืม
สร้างผลงานและสู้กับก้าวไกลไหม
ครับแน่นอนอันนั้นเป็นโจทย์ที่ใหญ่
อ่า
แล้วก็เป็นสิ่งที่รออยู่อีก สามสี่ ปีข้างหน้าด้วยจริงๆการเลือกตั้งเนี่ยอีกไม่นานนะ
ครับ อืม
นี่แป๊บหนึ่งหนึ่งปีแล้วนะสิบสี่พฤษภาเนี่ยหนึ่งปีแล้ว
อ่าไวนะอาจารย์ ครับ
ที่เราเลือกตั้งมาจากปีที่แล้ว
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยอีกสามปี
อืม
เลือกตั้งหรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้ามันมีอุบัติเหตุการเมืองต่างๆนะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับ
ไม่ไม่เป็นเวลาที่นานนักนะครับกับการที่ต้องเตรียมความพร้อมในสนามเลือกตั้งโดยเฉพาะเพื่อไทยเนี่ย
อืม อืม
ภารกิจหลักก็คือว่าจะต้องกลับมาสู่พรรคอันดับหนึ่ง
อืม
อีกครั้งนะครับเพราะนั้นเนี่ยการกลับเข้าสู่พรรคอันดับหนึ่งอีกครั้งเนี่ยท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่ตอนข้ามขั้ว
ครับ
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลงานเรื่องอะไรยังมีโจทย์ใหญ่
ครับ
นะที่จะต้องลุยตรงนี้อีกเยอะเลยทีเดียว
อ้อ ก็ถือว่าปรับเพื่อมาสู้กับกระแสก้าวไกลเขาด้วย
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมว่ากระแสของก้าวไกลเนี่ยแม้เขาจะถูกยุบพรรคนะ
อืม
แต่ว่าเรื่องของความคิดและอุดมการณ์เนี่ยมันไม่ได้ถูกยุบไปด้วย
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยการที่เขาจะมีพรรคใหม่มีคนเจนสามเจนสี่ขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำให้พรรคเขาขับเคลื่อนไปได้
อืม
แต่ถามว่าเขาจะมาถึงขั้นว่าสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบเอ็ดเลยตั้งรัฐบาลพรรคเดียวยังไม่ง่าย
อืม อาจจะ
ต้องบอกเลยยังไม่ง่าย
คืออาจจะเป็นไปได้แต่ไม่ง่าย
แต่ไม่ง่ายผมว่ายังไม่ง่ายนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยทำไมถึงบอกว่ายังไม่ง่ายเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า
ครับ อ๋อ ครับ
สิ่งที่ก้าวไกลได้มาในการเลือกตั้งในปีหกหกเนี่ย
ครับ
นะเขาได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งเนี่ยอย่าลืมว่าในหลายพื้นที่เนี่ยคือเขตเมืองหรือสิ่งที่เราเรียกว่า
ครับ
urbanization
ครับ
นะซึ่งตรงนี้มันคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรื่องการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชน
อืม
เรื่องของฐานทางเศรษฐกิจสังคมอะไรต่างๆ
อืม
ที่เกิดขึ้นจากความเป็นเมืองเนี่ยมันทำให้คนเปลี่ยนมุมคิดมุมมองในกระบวนการของการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ครับ อืม
แต่ในพื้นที่ที่เกิด urbanization เหล่านี้ก้าวไกลได้ไปหมดแล้วไง
ครับ อ๋อ
กรุงเทพมหานคร
ครับ
เชียงใหม่
อืม
ภูเก็ต ชลบุรี
ครับ
นะขอนแก่น
อืม
นะอุดร
อืม
ก้าวไกลได้ไปหมดแล้วไง
อืม
เพราะนั้นมันจะมีพื้นที่ใหม่ที่ urbanization เหล่านี้ไหมมีแต่มันต้องใช้เวลา
อืม อ๋อ ครับ
ภาวะของการกลายเป็นเมืองหรือ urbanization เนี่ยมันไม่ได้สามปีสี่ปีนะเป็นสิบปีนะครับ
อืม อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันยังต้องใช้เวลา
อืม
เพราะนั้นในพื้นที่ที่ urbanization เหล่านี้ก้าวไกลเขายึดหมดแล้วเขาจะมีพื้นที่ใหม่ทางการเมืองเพิ่มเติมกว่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม อ๋อ ครับ
นะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยสามสิบสามเขต
อืม อืม
ก้าวไกลเขาได้ไปสามสิบสอง
ครับ
ขาดหนึ่งที่นั่งเท่านั้น
อืม คือ
ครั้งหน้าเนี่ยสมมุติว่าเขาได้เต็มกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็บวกหนึ่ง
อืม
มันไม่ได้บวกเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่นะแต่แนวโน้มมันมีโอกาสที่จะลดลงด้วย
อืม ครับๆ อืม
มากกว่าการที่จะเพิ่ม
ครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่แน่นอนการเมืองมันมันเปลี่ยนมันเป็นไดนามิกมันเป็นพลวัตมันเปลี่ยนได้ตลอด
ครับ
นะไม่ได้บอกว่าสามสิบสองที่แล้วจะได้สามสิบสองเสมอ
อืม
อาจจะขยับเป็นสามสิบสามก็ได้
อืม
หรืออาจจะลดลงจากสามสิบสองก็ได้มันเป็นไปได้ทุกทาง
ครับ อา อาจารย์วิเคราะห์ไว้น่าสนใจว่าคืออธิบายคุณผู้ชม
ครับ
ถ้ามองว่าเป็นเป็น
ครับ
เป็นเมือง เป็นหัวหาดแล้วกัน
อ่าเป็นเมือง
เป็น อา เป็น เขาเรียกว่า เอ่อเป็นสถานที่ที่อ่ายึเอ่อคือยึดได้หมดแล้ว
อืม ยึดหัวหาดสำคัญสำคัญน่ะ ก็ยึดได้หมดแล้ว
อ่าแต่ แต่สมรภูมิที่เป็นท้องถิ่นจริง
ครับ
ๆ
อ่า
ท้องถิ่นนิยมจริง ๆ
ครับ
หรือว่าไกล ออกจากเมืองไปเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ง่ายอาจารย์กำลังจะบอกแบบนั้น
ก็ไม่ง่ายถามว่าก้าวไกลมีโอกาสที่ได้ไหมมีโอกาส
ครับ
แต่มันยังไม่ใช่ในเวลาสามปีสี่ปีตรงนี้
อาจารย์กล้าฟันธงเลยว่ายังไม่ใช่ สาม ปี สี่ ปีนี้
ยังไม่ใช่สามปีสี่ปีอย่างนี้เพราะนั้นโอกาสจะถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดเพื่อจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
ยังเป็นโจทย์ที่ใหญ่สำหรับก้าวไกลนะเพราะก้าวไกลเขาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม อืม ครับ
หมายว่ายังต้องการอีกหนึ่งร้อยที่นั่งนะ
โอ้เยอะนะอาจารย์คือคือถ้าคิดดูตาตามคณิตศาสตร์การเมืองก็เยอะ
เยอะนะ ครับ อ่า
แต่แบบ
อันนี้คือพรรคเดียวเลยไม่ต้องไป
ครับ
กังวลเรื่องข้ามขั้วเรื่องอะไรแล้วก็ต้องพรรคเดียว
เออ คือเบิ้ลมาอีกร้อยหนึ่งเนี่ย
เบิ้ลอีกร้อยนะ
อ่า เวลาเราพูดกันว่า
ครับ
โอ้โห เขาเรียกว่ายิ่งยุบจะยิ่งโต
อ่า ครับ
อ่า แต่ในมุมมองของอาจารย์ก็อาจจะโต
มันต้องใช้เวลา
แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา
มันต้องใช้เวลา
ครับ
มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน
อืม
นะแต่ถามว่าโอกาสก้าวไกลในอนาคตเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้
อืม
นะที่เขาจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยเป็นไปได้แต่ว่ามันยังไม่ใช่ในสามปีที่เหลืออยู่ตรงนี้
ครับ อืม อืม
นะและในขณะเดียวกันวันนี้อย่าลืมว่าถ้ามีกรณียุบพรรค
ครับ
นะจะมีสสถูกตัดสิทธิ์ไป
อ๋อ ครับ
นะอ่ายุบพรรคนี่คือ step ที่หนึ่งนะยุบพรรคนะ
ครับ
step ที่สองคือสี่สิบสี่สสนะ
ถ้าไป ถ้าไปถึงนู่นนะอาจารย์นะ
อ่าไปอีกนู่นนะเอา step แรกก่อนคือเรื่องการยุบพรรค
ครับ ครับ
นะยุบพรรคนั้นเนี่ยวันนี้ก็หมายความว่าเขาจะถูกตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคสิบคน
ครับ
ยังไงเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะ
อืมสิบ สิบคนนี่โดนแน่เอาสิบก่อนนะอาจารย์
โดนแน่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเพราะในกฎหมายพรรคการเมืองเขียนไว้เลยว่า
ครับ
ถ้ามีเหตุในการยุบพรรคตามมาตราเก้าสิบสองเนี่ย
อืม
นะซึ่งวันนี้ก้าวไกลเขาถูกร้องเก้าสิบสองวงเล็บหนึ่ง
ครับ
คือล้มล้างการปกครองวงเล็บสองคือปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองเขาถูกร้องเก้าสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งกับวงเล็บสองซึ่งถ้าศาลวินิจฉัยว่าเป็นไปตามเนี้ย
อืม อืม
ในเก้าสิบสองเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าให้ศาลสั่งยุบพรรค
อืม
และตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเพราะมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้
อืม ครับ
ก็หมายว่าถ้ายุบพรรคต้องตัดสิทธิ์ซึ่งสิบคนเนี่ยโดนแน่นอน
อืม อืม
สิบคนตรงนี้เนี่ยผมเคยไปสำรวจมาหมดแล้ว
ครับ
นะห้าคนจะเป็นสสบัญชีรายชื่อในชุดปัจจุบัน
อา อา
นะฮะและห้าคนตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นแม่เหล็กของก้าวไกลนั้นเลย
ครับ อืม
นะที่จะถูกตัดสิทธิ์
ครับ
นะอันนี้ step ที่หนึ่งนะ
อืม
ไปบวก step ที่สองก็คือสี่สิบสี่สส
ครับ อา
ในเรื่องมาตรฐานจริยธรรม
ครับ
สี่สิบสี่สสเนี่ย จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอาจจะไม่เท่ากัน
อา
นะเพราะขึ้นอยู่ความหนักเบาในเรื่องพฤติการซึ่งอันนั้นต้องไปรอปปชอีก
อืม ครับ อืม
ที่จะต้องสืบสวนสอบสวนบางคนอาจจะถูกตัดสิทธิ์ห้าปีบางคนสิบปีบางคนตลอดชีพ
ครับ
นะหรือบางคนไม่ถูกตัดสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะมีบวกบวกลบลบกันไปแต่สี่สิบสี่คนเนี่ยมีโอกาสสูงที่ไม่เท่ากัน
อืม อืม ครับ
นะคราวนี้ในสี่สิบสี่คนเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อปัจจุบันเนี่ยยี่สิบเอ็ด
โอ้โฮ ครับ
มันเยอะกว่าชุดแรกในชุดแรกเนี่ยสิบคนนะเป็นสสบัญชีรายชื่อห้าคน
ครับ อืม ครับ
แต่อันเนี้ยเป็นสสบัญชีรายชื่อยี่สิบเอ็ดจากวันนี้ก้าวไกลเขามีสสบัญชีรายชื่อสามสิบเก้า
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะหายไปเรียกว่าครึ่งพรรคเนี่ย
อืม
มันเป็นไปได้สูงมาก
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าเขาทอนกำลังส่วนนี้ออก
ใช่
คือ คือถ้ามองเป็นเกมนะอาจารย์ ถ้าสมมติเป็นเกมการเมืองนะคุณผู้ชมเราไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถูกหรือผิดกับคำวินิจฉัย
ครับ ครับ อ่า เรามองในแง่ของเกม
อ่า
อ่า
คือถ้าทอนส่วนนี้ออก
ครับ
สิบ หายไป สิบ
หายไปสิบ
สี่สิบสี่ก็ว่า
ในในสิบนั่นคือเป็นบัญชีรายชื่อห้า
อา ครับ
ในสิบสี่เนี่ยหายไปยี่สิบเอ็ด
ครับ
ครับ
โอ้โฮคือ
และบางส่วนเนี่ยทับซ้อนกันกับกับสิบด้วยนะ
อา ครับ อา
สิบสี่เนี่ยทับซ้อนนั่นแหละสิบด้วย
ครับคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าโอ้โฮ
ครับ
กำลังเนี่ย คือถ้า ถ้าเป็นกองทัพเนี่ย
ใช่
กำลังระดับนายพล
ใช
ระดับเส่นาธิการเนี่ย หายไป
หายไปแล้วไปดูในสี่สี่สสเนี่ย
ครับ
จะเห็นได้เลยว่าเป็นเรียกว่าแม่ทัพหลักอ่ะเป็นแม่เหล็ก
อืม อืม
เป็นตัวจี๊ดตัวตึงอะไรทั้งนั้นเลยนะเพราะนั้นเนี่ยการที่จะมีสสแม่เหล็กที่จะดึงนะครับคนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันไม่ง่ายถามว่าเขามีเจนสามเจนสี่เตรียมไหมเขามี
ครับ
เขามีแต่เจนสามเจนสี่เนี่ยก็ต้องรอให้เป็นที่รู้จักของผู้คนซึ่งมันต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ครับ อืม
วันนี้เราได้รู้จักบรรดาแกนนำของก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ต้องใช้เวลาสสหนึ่งสมัยนะ
ครับ
สี่ปีนะครับกว่าเราจะได้รู้จักชื่อหลายๆท่านที่เป็นแกนนำที่คุ้นหูวันนี้
อา อืม อืม
สี่ปีนะเพราะนั้นเจนสามเจนสี่ก็ต้องอาศัยเวลาให้เขาเหมือนกันในการ
ครับ อา ครับ
บ่มเพาะตรงนี้นะเพราะนั้นเนี่ยการขับเคลื่อนอุดมการณ์
อืม
นะมันไม่ไปไหนแล้วครับ
อืม
นะแม้จะยุบพรรคแต่การขับเคลื่อนอุดมการณ์นั้นต้องขับเคลื่อนด้วยคนนะ
ครับ
นะเพราะนั้นถ้าคนที่เป็นแม่เหล็กไม่อยู่เนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะ
ครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.